เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดพิธีทำบุญครบ 100 ปีเฉลิมพระเกียรติวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่ 8 ค่ะ
100 ปี
วันที่ 20 กันยายน 2568 ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายศินาธรโอเอี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบรอบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 มีนายปรีดาสุขใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางณัชชาลัคนาสุภาคกูลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำผู้เข้าร่วมพิธีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีพระเทพวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เจ้าอาวาสวัดธรรมิการามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำพระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ ประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา ก่อนที่ประธานจะกรวดน้ำรับพร ต่อมารองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 50 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 ตลอดระยะเวลาที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร ทรงครองราชย์พระองค์ทรงมีความรักความห่วงใยแก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงาม เป็นที่ประจักษ์และพระปรีชาสามารถสมบูรณ์พร้อมแห่งขัตติยะ ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะทำนุบำรุงปกครองบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญเป็นอเนกประการต่อประเทศชาติ จึงส่งผลให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าต่างรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้อยู่ในใจไทยตลอดกาล
ท่านปลัดจังหวัดนะครับ
ส่วนที่อำเภอหัวหินเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 20 กันยายน 2568 ที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนหัวหิน นายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหิน เป็นประธานในพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 มีนายทพกรสุววัชรานนท์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหิน นายสมเกียรติชัยยวีรสกุล อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด พร้อมด้วยนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหิน นำข้าราชการทุกหมู่เหล่า หน่วยงานรัฐ เอกชน คณะผู้บริหารเทศบาล สถานศึกษา จิตอาสา และประชาชน ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล มีดร.พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์ เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพต เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมพระสงฆ์สมณศักดิ์จากวัดต่างๆ รวม 10 รูป ประกอบพิธี จากนั้นร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน 99 รูป ที่บริเวณถนนสองฝั่งภายในโรงเรียนหัวหิน ก่อนจะเข้าสู่พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร เนื่องในวันพระบรมราชสมภพครบรอบ 100 ปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย ในลำดับพิธี หน่วยงานต่างๆจำนวน 27 หน่วยงานวางพวงมาลาดอกไม้ จากนั้นนายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหินประธานในพิธี ถวายพานพุ่มดอกไม้ กล่าวน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และตั้งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานในการประกอบความดีงาม สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณต่อไป
ทหารตำรวจหน่วยมั่นร้อยรวมรวมใจ เป็นหนึ่งเดียวเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึก